สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์อย่างคลิปที่แล้วที่แอดมินได้ทำไปนะครับ เป็นโมเมนต์ที่โค้ชของสโมสรจากไต้หวันว่าเป็นเพื่อนของเจเจนุศราต้อมคำโค้ชบอกเองเลยนะครับว่าเป็นเพื่อนกันมา 20 ปีแล้ว เมื่อกลับมาเจอกันก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาทักทาย แล้วก็ร่วมเฟรมกัน และล่าสุดก็มีภาพโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆอีกแล้วครับ เป็นโมเมนต์ที่โค้ชของไต้หวันกับเจเจได้กลับมาพบเจอกัน แล้วก็มีการเข้าโผกอดกันด้วยครับ น่ารักมากๆเลยครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ อย่างเจเจนุศรากับโค้ชของไต้หวันก็เคยแข่งกันอยู่บ่อยๆ ในรายการระดับเอเชีย คงจะเจอกันครั้งล่าสุดในตอนที่แข่งขันตอนนั้นเลยครับ คงนานมากๆแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง โดยผู้เล่นของไต้หวันก็ได้กลายมาเป็นโค้ชของสโมสรไต้หวันในครั้งนี้ที่เข้าร่วมแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ในขณะที่เจเจก็ยังคงฟิตแข็งแรงครับ ยังคงอยู่เล่นในฐานะของมือเซตก็สมกับที่โค้ชของไต้หวันชื่นชมเลยครับว่าเจเจยังคงแข็งแรงจริงๆ ถือเป็นมิตรภาพโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจครับ ที่เพื่อนในวงการวอลเลย์บอลได้กลับมาเจอกัน